พ่อแกงไข่ไอ้หนูเหรอ
ข้าวผัด ใช่ เดี๋ยวเอาไปด้วย เดี๋ยวไปคืน ข้าวผัดอเมริกัน กันไม่กันก็ดูให้มันเป็นอเมริกันเอาแล้วกัน อเมริกันเอง สีสันสดใสสวยงาม ถวายพระวันนี้ร้อยกว่ารูป สาธุบุญด้วยกันเด้อ
สา
ใครมาทำก็ขอให้รวย ใครถวายตังมาก็ขอให้รวย โดยเฉพาะเจ้าวาดบ้านใหม่ ขอให้รวยจะได้สร้างวัดสร้างวาให้สวยงามเป็นทิพย์วิมาน
รวยหนี้
ปลื้มอีกสองเหรอ
เออ ถ้า
อีกสองค่ะเหรอ
อีกสอง
ถ้าเจ้าอาวาสจนนี่ก็ไม่มีเงินพัฒนาวัดดอก
กระทะนั้นก็ไม่หมดแล้ว
ไม่ได้ปรารถนาที่จะได้ทรัพย์มาเพื่อบำรุงบำเรอตน ปรารถนาทรัพย์นั้นเพื่อมาพัฒนาวัดให้สวยงามก่อนตาย
ป้าหม้อใหญ่หม้อ
ใครจะร่วมบุญก็เอามาเด้อ ร่วมบุญกัน